ครับมาดูกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเริ่มจากสไลด์ที่ 38 นะครับ Most metabolic pathways are regulated นะครับ Pathway metabolism ส่วนมากจะมีระบบควบคุมนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับโดยไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง นะหรือว่าไม่เกิดนะครับ บางสภาวะก็มีการกระตุ้นให้เกิดมากขึ้นนะบางสภาวะก็มีการ ยับยั้งทำให้ pathway นะครับเดินไปข้างหน้าน้อยลงนะครับนะ ทีนี้ในกรณีของคนเรานะครับก็จะมีกลไกควบคุมนะครับขึ้นกับสภาวะของร่างกาย นะครับนิสิตตื่นเช้ามานะกินข้าวกับตื่นเช้ามาไม่กินข้าวนะสภาวะร่างกายก็ต่างกันแล้วน้ำตาลในเลือดนะไม่เท่ากันนะครับ ATP ไม่เท่ากันนะในกรณีของมนุษย์เนี่ยนะก็จะมีกลไกควบคุมนะครับว่าต้องการพลังงานมากน้อยแค่ไหนนะครับสารอาหารที่กินอยู่เนี่ยเพียงพอหรือเปล่านะครับซึ่งในสิ่งมีชีวิตชั้นสูงเนี่ยนะก็จะมีฮอร์โมนนะครับมาควบคุมเมตาบอลิซึมอีกทีหนึ่งนะครับนะวันนี้ก็จะพูดถึงฮอร์โมนที่สำคัญนะครับนะนิสิตอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือว่ารู้หน้าที่ดีนะครับว่ามันทำอะไรมั่งก็มาทบทวนกันนะครับ ตัวแรกนะ Insulin นะครับ Insulin เนี่ยเป็นฮอร์โมนแรกๆที่เรารู้จักกันเลยนะครับ Insulin ก็เรามักจะได้ยินชื่อเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานใช่ไหมครับโรคเบาหวานก็คือ Insulin มีน้อยหรือไม่มีนะคนที่เป็นโรคเบาหวานก็ต้องฉีด Insulin หรือว่าบางที Insulin มีแต่ว่ามันทำงานได้ไม่เต็มที่ทำงานไม่ดีดื้อต่อ Insulin นะครับทีนี้ Insulin มันเกี่ยวข้องกับเมตาบอลิซึมยังไงนะครับ Insulin จะปล่อยออกมาหลังจากกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมาก นะพูดง่ายๆคือกินข้าวปุ๊บ นะครับ Insulin ก็ปล่อยออกมานะครับกระตุ้นการใช้สารอาหาร นะครับคำว่ากระตุ้นการใช้สารอาหารคือกระตุ้นให้มีการย่อยข้าวเป็นกลูโคสนะครับย่อยแป้งเป็นกลูโคส เผาผลาญกลูโคสเป็นไพรูเวตนะครับส่งเข้า Krebs cycle นะครับอันนั้นคือการใช้สารอาหารนะเพราะฉะนั้นนะครับ เวลาเรากินอาหารเข้าไปนะครับกินข้าวเข้าไปข้าวโดนย่อยก็ดูดซึมเข้ากระแสเลือดในรูปกลูโคสใช่ไหมครับนะเราก็มีกลูโคสในเลือดสูงนะครับน้ำตาลในเลือดสูงนะทีนี้ Insulin ปล่อยออกมาปุ๊บ ร่างกายก็จะเอากลูโคสนะครับไปเผาผลาญในเซลล์นะครับทำให้ปริมาณน้ำตาลในเลือดลดต่ำลงนะครับอันนี้คือกลไกปกตินะทีนี้พอถ้าเกิดคนเป็นโรคเบาหวานนะครับ Insulin ไม่ทำงานหรือว่าทำงานได้ไม่เต็มที่ก็จะไม่มีอะไรมากระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาลที่อยู่ในเลือดนะครับน้ำตาลในเลือดก็สูงนะครับพอน้ำตาลในเลือดสูงไม่ได้รับการเผาผลาญก็ขับออกทางปัสสาวะนะครับทำให้มีน้ำตาลออกมาในปัสสาวะด้วยนะครับอันนี้แหละคือที่เรียกว่าเบาหวานนะครับทีนี้กินข้าวเข้าไปแล้วน้ำตาลไม่ได้ เผาผลาญให้เป็นพลังงานนะครับไปขับออกทางปัสสาวะแทนนะก็ทำให้ ผู้ป่วยเบาหวานก็จะขาดแคลนพลังงานนะครับนะบางทีก็ผอมลงนะครับนะอันนี้ก็เป็น ฮอร์โมน Insulin นะครับสรุปว่า Insulin นะกระตุ้นการใช้ สารอาหารเมื่อกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตมากนะครับ อีกตัวหนึ่งทำงานตรงข้ามกันนะครับกลูคากอน นะกลูคากอนเนี่ยจะปล่อยออกมาระหว่างที่อดอาหารนะครับตื่นเช้ามาไม่กินข้าว นะครับกลูคากอนก็จะปล่อยออกมาพอกลูคากอนปล่อยออกมาปุ๊บมันก็จะพยายามรักษา น้ำตาลที่อยู่ในเลือดไว้นะครับไม่ให้เผาผลาญ นะครับ นะก็ เป็นการที่จะมีน้ำตาลเพียงพอที่จะไปเลี้ยงสมองนะครับเลี้ยงอวัยวะที่จำเป็นจะต้องใช้น้ำตาลกลูโคสเท่านั้นนะในการเป็นแหล่งพลังงานใช้ไขมันใช้อะไรไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นฮอร์โมนกลูคากอนนะครับปล่อยออกมาระหว่างอดอาหารนะ อีก2ประเภทนะครับนะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับ สภาวะเครียดนะครับ มีเอพิเนฟริน นอร์เอพิเนฟรินนะครับทำงานนะโดยปล่อยออกมาระหว่างภาวะเครียดอย่างเฉียบพลัน นะครับกระตุ้นการเคลื่อนที่ของสารอาหารสะสม นะครับ ตื่นขึ้นมาปุ๊บวิ่ง10กิโลเลยนะครับนะ ก็ ไม่มีพลังงานจากข้าวไม่กินข้าวเช้าแล้วไปวิ่งนะครับร่างกายเกิดภาวะเครียดก็ เกิดการกระตุ้นการใช้สารอาหารสะสมนะครับเช่นไขมันนะหรือว่าไกลโคเจนที่สะสมไว้นะครับอันนี้ปล่อยออกมาจากการทำงานการกระตุ้นของ เอพิเนฟรินนะนอร์เอพิเนฟรินนะครับรายละเอียดถ้าสนใจก็ลองค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับ นะ คอร์ติซอลนะครับนะคอร์ติซอลเนี่ยจะปล่อยออกมาเมื่อมีภาวะเครียดนานๆนะครับนะเช่น มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับทำงานหนักๆบ่อยๆนะครับเรียกว่าภาวะเครียดยาวนานนะคำว่าเครียดในที่นี้คือเครียดทางสรีรวิทยาอย่าไปนึกถึงเครียด คะแนนไม่ดีหรือว่าเครียดเรื่องปัญหาทางบ้านอะไรแบบนั้นนะคำว่าเครียดในที่นี้คือเครียดทางสรีรวิทยานะครับนะ ส่งเสริมการสังเคราะห์กลูโคส นะครับ ย่อยสลายไขมันนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายนานๆก็ฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะทำงาน นะครับแล้วก็ มีการสังเคราะห์กลูโคสนะครับจาก สาร intermediate อื่นๆนะครับ อย่างเช่นแลคเตตอะไรพวกนี้นะครับ gluconeogenesis นะครับ แล้วก็มีการย่อยสลายไขมันออกมาเพื่อใช้เป็นพลังงานด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับ การออกกำลังกายเหมือนกันนะครับนะออกกำลังกายบ่อยๆ ก็จะมีการย่อยสลายไขมันนะครับ ลดความอ้วนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับ เมตาบอลิซึมนะครับ ซึ่งวันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะ คิดว่าคงเคยเรียนกันมาบ้างในวิชาอื่นๆนะ bio นะครับ Animal Physio อะไรต่างๆนะ ก็ ถ้าสนใจตัวไหนโดยเฉพาะก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ครับก็มาลงรายละเอียดถึงการควบคุม metabolic pathway นะครับ นะมี 3 แบบ นะมี 3 แบบนะครับ แบบที่ 1 คือเมตาบอลิซึมจะเกิดมากเกิดน้อยก็ไปปรับตรงปริมาณเอนไซม์นะครับ เอนไซม์มากก็ทำงานได้ดีทำงานได้มาก เอนไซม์น้อยก็ทำงานได้น้อยนะแบบง่ายนะครับ แบบนี้นะครับเปลี่ยนแปลงอัตราการสังเคราะห์หรือย่อยสลายนะครับ ซึ่งนิสิตอาจจะเคยเรียนนะคุ้นเคยกับคำว่า lac operon นะครับนะ lac operon คือ lactose operon นะครับเป็นยีนนะครับ เป็นกลุ่มของยีนที่เกี่ยวข้องกับการ ใช้สารอาหารแลคโตสนะครับ ซึ่งพบในแบคทีเรียในอีโคไลนะครับ แบบนี้ก็คือว่า ถ้า ในอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์เนี่ย ไม่มีน้ำตาลกลูโคสใส่แลคโตสให้นะครับ แบคทีเรียนะครับ พอรู้ว่าไม่มีอาหารที่ย่อยง่ายก็คือกลูโคส เจอแลคโตสก็จะสร้างเอนไซม์ที่ใช้ย่อยแลคโตสโดยเฉพาะขึ้นมานะครับ เพราะว่าแลคโตสนะครับมันก็จะไปกระตุ้นนะครับทำให้ยีนในการสร้างเอนไซม์ย่อยแลคโตสเนี่ยทำงาน นะครับนะแล้วก็ มีการสังเคราะห์เอนไซม์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงอีโคไลโดย ใส่กลูโคสให้ไม่ใส่แลคโตสนะแบคทีเรียมันก็จะประหยัด วัตถุดิบประหยัดพลังงานนะไม่สร้างเอนไซม์ย่อยแลคโตสขึ้นมา เพราะไม่มีอาหารที่เป็นแลคโตสนะครับไม่รู้จะสร้างขึ้นมาลอยๆทำไมเปลืองเปล่าๆนะครับ อันนี้คือการควบคุมแบบแรกก็คือ ปรับปริมาณเอนไซม์นะครับนะมีของให้ย่อยก็สร้างเอนไซม์ขึ้นมา ไม่มีของให้ย่อยก็ไม่ต้องสร้างนะครับ ปรับปริมาณมากน้อยต่างกันนะครับ แบบที่2นะครับ แบบที่2นี่เอนไซม์สร้างอยู่ปกตินะครับ แต่ว่ามีสวิตช์ปิดเปิด นะครับ นะเอนไซม์บางชนิดจะถูกดัดแปลงด้วยวิธีการเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปที่กรดอะมิโน กรดอะมิโนอยู่ที่เอนไซม์นะครับ เอนไซม์เป็นโปรตีนประกอบด้วยกรดอะมิโนนะครับ ก็จะมีฟอสเฟตนะหมู่ฟอสเฟตไปเกาะแล้วเนี่ยบางเอนไซม์เกาะแล้วทำงาน บางเอนไซม์ เกาะแล้วหยุดทำงานนะครับไม่ต้องไปท่องว่าฟอสเฟตเกาะแล้วมันทำงานหรือไม่นะแล้วแต่ชนิดนะครับนะทีนี้ การที่จะเอาหมู่ฟอสเฟตไปเกาะที่เอนไซม์เกาะที่โปรตีนเนี่ยก็จะต้องมีเอนไซม์นะครับที่มาทำงานโดยเฉพาะนะครับ ก็เรียกว่าเอนไซม์ไคเนสนะครับ ไคเนสนะโปรตีนไคเนสคือเอนไซม์ที่เอาหมู่ฟอสเฟตไปต่อที่โปรตีนนะตั้งชื่อตาม substrate substrate ก็คือโปรตีนไคเนส เป็นชื่อที่หมายถึงเอาฟอสเฟตไปให้โปรตีนนะครับนะซึ่ง ตัวชื่อมันถ้าไม่มีความรู้ว่าไคเนสทำงานยังไงเราก็จะจำไม่ได้เลยว่ามันทำอะไรนะครับนะไคเนสแต่ว่าผมใช้วิธีจำดื้อๆนะครับไม่ได้มีความหมายแบบนั้นก็คือจำว่าไคแปลว่าใจดีนะครับไคเนสใจดีก็เลยเอา ฟอสฟาเตสไปให้โปรตีนนะครับนะจำดื้อๆนิดหนึ่งนะครับนะก็เป็นวิธีท่องจำนะครับนะส่วนเอนไซม์ที่ตัดหมู่ฟอสเฟตออกนะครับก็ง่ายๆหน่อยนะ phosphatase นะครับเอนไซม์เนี่ยลงท้ายด้วย S นะครับ phosphatase คือตัดย่อยเอาหมู่ฟอสเฟตออกนะครับโอเคนะ แบบที่3นะครับ แบบที่3นี่ ซับซ้อนสุดหรือว่า เป็นระดับสูงที่สุดนะครับนะก็คือการควบคุมแบบ allosteric effector นะครับ allosteric enzyme นะครับ นะ allosteric ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง นะครับ นะ ตัว allosteric effector ก็คือตัวที่มาทำให้เอนไซม์มันทำงานหรือไม่ทำงานนะครับตัว allosteric effector เนี่ยเป็นโมเลกุลของสาร อาจจะเป็น substrate นะเป็นสารตั้งต้นเป็นสารตัวกลางหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะ product ของ pathway ก็ได้ นะครับก็แล้วแต่ชนิดของเอนไซม์นะครับแต่ว่ามี allosteric effector มาควบคุมให้มันทำงานหรือไม่ทำงานนะ ครับก็ บนเอนไซม์เนี่ยนะครับนิสิตคงทราบดีว่ามันจะมีส่วนที่เรียกว่า active site นะครับ active site ทีนี้นอกเหนือจาก active site ซึ่งเป็นบริเวณที่เอนไซม์จับกับ substrate แล้วเนี่ยมันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นที่ที่สำคัญก็คือเป็นที่จับของ allosteric effector นะครับ เรียกว่า allosteric site นะครับ allosteric site นะตัวนี้เนี่ยนะครับนะมีส่วนในการเร่งหรือชะลอการทำงานของเอนไซม์ได้นะครับเช่น เอนไซม์ที่อยู่ใน catabolic pathway จำได้ไหม catabolic pathway คือ pathway สำหรับ ย่อยสารโมเลกุลใหญ่เป็นสารโมเลกุลเล็ก นะเป็น pathway ที่ย่อยกลูโคสเป็นไพรูเวตนะครับสร้าง ATP นะครับก็เอนไซม์ที่เกี่ยวข้องใน catabolic pathway เนี่ยมันจะมีบริเวณที่เรียกว่า allosteric site นะสำหรับให้ ATP กับ AMP มาจับ นะ ATP ก็เป็นแหล่งพลังงานนะเป็นสารพลังงานสูงใช่ไหมครับอะดีโนซีนไตรฟอสเฟต นะครับ ATP ก็เหมือนกับแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มนะครับมีไฟนะครับ AMP ก็คือแบตเตอรี่ที่ใช้ไฟไปแล้วนะครับไฟหมดก็เหลือโมโนฟอสเฟตฟอสเฟตเดียวจากเดิม3ฟอสเฟต นะครับก็ AMP ก็เป็นตัวชี้วัดว่าถ้าเกิดในเซลล์มี AMP เยอะแสดงว่าอ่อนเพลียหมดพลังงานนะครับ นะขาดพลังงาน ถ้าเกิดว่ามี ATP มาจับก็แสดงว่า ATP เหลือเฟือเซลล์มีพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปคือ ATP ก็จะทำหน้าที่เป็น inhibitor นะครับกินข้าวอิ่มแล้วนะครับพลังงานสูง ATP เยอะนะร่างกายก็บอกหยุดย่อยได้แล้วนะอย่าไปย่อยนะครับ นะหยุดย่อยไม่ย่อยก็อิ่มก็หยุดกินนะครับยับยั้งการกิน นะครับแล้วก็ AMP นะครับถ้าร่างกายมี AMP เยอะแสดงว่าใช้พลังงานไปจะหมดแล้วแบต ใช้ไฟไปหมดแล้วนะครับก็ AMP ก็เป็นตัวบอกว่า ให้รีบหาของกินมาแล้วก็ย่อยสลายนะครับทำหน้าที่เป็น enhancer นะครับ enhancer แปลว่าตัวเพิ่ม ตรงข้ามกับตัวยับยั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าสร้าง ATP มากเกินความต้องการ ATP ก็จะสะสม ก็ไปยับยั้งทำให้pathway ช้าลงหรือหยุดการทำงานนะครับถ้าการสร้าง ATP ช้าเกินไปนะครับนะกินข้าวแค่คำสองคำแล้วไปวิ่ง10กิโลนะครับนะ AMP สะสมก็ต้องเร่งการย่อยสลายนะก็เพิ่มการทำงานของ pathway นะครับ ทีนี้นะครับ การยับยั้งการทำงานของ pathway เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นนกลไกที่เรียกว่าการยับยั้งแบบป้อนกลับ นะครับ feedback inhibition นะครับ feedback ก็คือการตอบสนองการย้อนกลับการป้อนกลับ นะครับ feed แปลว่าป้อน back แปลว่ากลับนะครับนะ feedback นะครับก็ ตัวอย่างนะครับในรูปนี้นะ สมมุติว่า pathway หนึ่งมีเอนไซม์3ตัวมี3ขั้นตอนนะครับเริ่มต้น pathway แล้วก็เอนไซม์ที่1เข้ามา ทำปฏิกิริยานะครับกลายเป็น intermediate เอนไซม์ที่2เข้ามานะกลายเป็นสารตัวที่2นะครับแล้วก็เอนไซม์ตัวที่3เข้ามาได้ผลิตภัณฑ์จบนะครับ ทีนี้ อันนี้สมมุติเป็นโรงงานเป็นรายการผลิตนะครับ ถ้า Product เยอะแล้วนะครับ Product เยอะแล้วนะครับโกดังเก็บไม่มีแล้วส่งออกขายไม่ทันหยุดผลิตดีกว่านะครับ Product ก็จะมานะ feedback นะมาบอกเอนไซม์ตัวที่ 1 บอกหยุดทำงานได้แล้วนะครับ นะ Product มายับยั้งเอนไซม์1นะครับก็ทำให้ pathway หยุดนะครับนะ presence of product inhibits enzyme 1นะครับนะการมีอยู่ของผลิตภัณฑ์ยับยั้งการทำงานเอนไซม์ตัวที่1นะครับแสดงว่าเอนไซม์ตัวที่ 1 มันเป็น allosteric enzyme นะมีผลิตภัณฑ์มายับยั้งมันได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวอย่างในรายละเอียดนะ ก็ยกตัวอย่างนะครับ feedback inhibition นะครับซึ่งเป็น allosteric enzyme นะครับ ตัวอย่างที่น่าสนใจนะก็คือ pathway การเปลี่ยนทรีโอนีนอันนี้เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งนะ การเปลี่ยนทรีโอนีนเป็นไอโซลูซีน นะครับเป็นกรดอะมิโนทั้งคู่นะครับ นะ การเปลี่ยนทรีโอนีนเป็นไอโซลูซีนเนี่ยใช้เอนไซม์5ชนิดเดี๋ยวหน้าถัดไปมีรูปให้ดูนะครับ ใช้เอนไซม์5ชนิดเลยนะกว่าจะเปลี่ยนทรีโอนีนเป็นไอโซลูซีนได้นะครับ การควบคุมจะเกิดขึ้นที่เอนไซม์ตัวแรกของ pathway นะคล้ายๆรูปนี้นะเกิดขึ้นที่ตัวแรกนะครับ นะการควบคุมเกิดขึ้นที่เอนไซม์ตัวแรกชื่อว่าทรีโอนีน deaminase นะครับเป็นเอนไซม์แรกของ pathway นะครับ แล้ว product คือไอโซลูซีนนะเมื่อมีการสร้างไอโซลูซีนมากเกินพอ ไอโซลูซีนก็จะไปจับกับทรีโอนีน deaminase ที่บริเวณอื่นที่ไม่ใช่ active site นะครับนะก็ทำให้ pathway หยุดลงนะครับนะ ทีนี้นะครับเมื่อไอโซลูซีนนะครับมันมากแล้วมันไปจับไปจับไปจับ แล้วก็มีการเอาไอโซลูซีนที่เป็น product ไปใช้งาน นะครับโรงงานผลิตมาแล้วก็ต้องเอาไปใช้ไม่ใช่ผลิตเก็บอย่างเดียวใช่ไหม ไอโซลูซีนเอาไปใช้พอถูกใช้ไปปริมาณลดลง นะครับพอปริมาณลดลงมันก็ไม่จับที่ active โทษไม่จับที่ บริเวณอื่นก็คือ allosteric site นะครับไม่จับแล้วนะครับหลุดออกนะครับนะต้องเอาไปใช้นะครับความเข้มข้นลดลงมันก็หลุดปุ๊บนะครับก็ ทำให้เอนไซม์นะครับไปจับกับทรีโอนีนได้อีกนะครับ pathway ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม ก็เหมือนกับว่าสมมุติเป็นโรงงานน้ำตาลจากอ้อยนะครับป้อนอ้อยเข้าโรงงานแล้วก็ได้เป็นน้ำตาล ทีนี้น้ำตาลเยอะแล้วนะเก็บในโกดังจนจะล้นแล้วนะส่งขายไม่ทันนะครับก็หยุดนะหยุดการป้อนอ้อยเข้าโรงงานนะครับแล้วทีนี้พอน้ำตาลก็ขายออกไปเรื่อยๆจนน้ำตาลพร่องลงนะครับก็ไม่มีน้ำตาลนะมายับยั้งนะครับก็ มีการ ทำงานนะเดินรายการผลิตต่อนะครับนะหน้านี้เป็นคำอธิบายนะครับเผื่อว่าดูรูปหน้าถัดไปไม่เข้าใจนะครับก็ย้อนกลับมาดูหน้านี้ถ้าเกิดว่าเข้าใจหน้านี้ดีแล้วบางทีรูปหน้าถัดไปก็ ไม่จำเป็นนะครับโอเคนะก็มาดูสักนิดหนึ่งทีนี้ใน PowerPoint อันนี้เนี่ยนะผมใส่ รูปไว้2แบบนะครับเรื่องเดียวกันเลยนะครับ นิสิตชอบรูปไหนดูรูปเดียวก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเสียเวลาดู2รูปนะครับนะก็ใส่ให้ดูบางคนชอบรูปที่เป็นแบบโมเดลแข็งๆแบบนี้นะครับเป็นรูปเรขาคณิต ก็ดูรูปนี้ นะใครชอบเหลี่ยมๆหยักๆนะใครชอบแบบนิ่มนวล3มิตินะครับอ่อนช้อยงดงามนะครับนะก็ดูรูปนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบายรูปนี้ก็แล้วกันนะรู้สึกว่ามันดูนิ่มนวลนะครับบางคน บอกเห็นเป็นกรอบๆเยอะคล้ายๆ flow chart แบบนี้แล้ว เครียดนะครับนะดูมันยากนะมาดูรูปนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับก็ ดูนะครับเราตั้งต้นจากตัวนี้นะครับ เม็ดฟ้าๆอันนี้เป็น initial substrate เป็นสารตั้งต้นก็คือทรีโอนีนนะครับ กรดอะมิโนทรีโอนีนก็มาเจอกับเอนไซม์ตัวแรกจำได้ไหมทรีโอนีน deaminase นะครับนะ substrate กับเอนไซม์จะจับกันที่ไหนจับที่ active site นะครับนะจับที่ active site นะทีนี้ก็ผ่านขั้นตอนต่างๆนะครับเอนไซม์2 3 4 5 เป็นอะไรก็ช่างมันนะสุดท้ายก็ได้ผลิตภัณฑ์นะครับสีชมพูเนี่ยนะครับนะสีชมพูเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้คืออะไร end product นะครับไอโซลูซีนนะครับไอโซลูซีน นะ ทีนี้ถ้าไอโซลูซีนเยอะแล้วนะครับไอโซลูซีนจะไปจับกับเอนไซม์ ตัวแรกนะครับของ pathway นะครับนะ threonine deaminase ไปจับตรงไหนจับบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ active site ก็คือ allosteric site นะครับจับตรงนี้นะครับจับตรงนี้นะตรงนี้นะครับพอจับปุ๊บผลก็คือมันจะไปเปลี่ยนโครงสร้างของเอนไซม์ จากเดิมที่ รูปร่างจะเข้ากันดีกับ substrate มันก็เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเอียงเห็นไหมครับเอียงพอนี่มาจับปุ๊บมันเอียงเปลี่ยนแปลงนะครับนะรูปร่างนะครับก็ทำให้หยุดทำงานนะครับทำให้เอนไซม์ตัวนี้หยุดทำงานนะ pathway ก็หยุด ทีนี้ถ้าเกิดว่าไอโซลูซีนถูกใช้ไปเรื่อยๆนะครับไอโซลูซีน use up นะ use up ก็คือใช้หมดนะครับโดยเซลล์พอใช้ไปปุ๊บนะครับก็ทำให้ ตัว ตรงเนี้ยนะครับไม่มีอะไรมาควบคุมปุ๊บ Active Site ก็ รูปร่างก็สามารถที่จะจับกับ Substrate threonine ได้อีกนะครับ pathway ก็ดำเนินต่อไปนะครับอันนี้คือ การทำงานนะของการควบคุม Metabolism Pathway นะครับโดยวิธี Allosteric Effector นะครับ ซึ่ง เขาก็มีทำเป็นแอนิเมชันประกอบนะครับใครมีเวลาว่างๆก็ ดูได้นะใส่ลิงก์ไว้ให้ ในเว็บรายวิชาแล้วนะครับอยู่ด้านล่างของ PowerPoint นะครับก็ เข้าไปดูได้นะครับนะก็ดูแอนิเมชันก็จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับว่าการทำงานของ Allosteric Enzyme มันทำงานยังไงนะครับ ครับก็เดี๋ยวใน คลิปต่อไปนะครับก็จะพูดถึงเรื่องของโรคทางเมตาบอลิซึมแบบกว้างๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่สำคัญนะครับนะซึ่งก็คงจะกว้างมากๆนะครับเอาแค่พอเป็นไอเดียว่าการบกพร่องทางพันธุกรรมของเอนไซม์เนี่ยสามารถทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า metabolic disease ได้นะโรค metabolic นะครับเดี๋ยวดูในคลิปต่อไปนะครับ